สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้วสิพามาเบิ่งแมงเอียงยายแก้วเอิ้นแมงผักหมเนาะ ยายแก้วว่าสิเอาไว้ให้ไก่กินมึงเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะใบสอยเบิด นี่ น่ะเห็นบ่โตเพิ่น นี่ไหมโตเพิ่นไหม นี่ไหม พี่น้องเห็นบ่โตเพิ่นหลายหลายเบิ่งเนี่ย มากินใบบะเขือก็จนสอย วันนี้มากินมัน ผักหมมันว่าสิเอาไว้ให้ไก่ได้เห็นผักหมใหญ่ สอยเบิด ยายแก้วก็มาทำความสะอาดข้าง
ใส่เบิ่งน้ำแน่
บริเวณเนาะ พุ่นน่ะ
อ้าตัว
เพิ่นมากินจนใบสอยเบิดบ้างเนี่ยอาจเพิ่นสิแซ่บบ่คือจังใด
ว่าแต่ลวกกินเดี๋ยวแม่งมาลักกินก่อนพี่น้อง
พุ่นน่ะ
ถ้าเก็บขัวขึ้นแม่งกินนู่นได้บ่ยายแก้ว
โอ้ยบ่เคยกิน
เมียนเราไปยังเกิดแซ่บก็แม่งกินนู่นเฮ็ดจังได
บ่เคยกินแมงแต่ว่าเพิ่นยามเพิ่นเหี่ยวใส่คนนั่นโพงเด้อค่ะเด้อ
อันนี้เบิ่งตัวเขา พี่น้องเบิ่งใส่ล่ะ นี่ตัวของเขา
โพงเด้อ
บ้านเฮาเอิ้นแมงหยังก็
แมงผักหม
แมงผักหมก็คือมันกินต้นผักหมก็เลยเอิ้นแมงผักหม
มันอันยามมันเหี่ยวใส่นี่โพงเด้อนี่แมงอันนี้
จริงๆจะมันแมงหยังวะเถอะ เป็นพิษเป็นไอบ่ได้บ่เหี่ยวใส่
พุ่นเพิ่นไปกินใบบะเขือพุ่นจนว่าซอย
มาอ้าวศัตรูพืชตัวใหม่พี่น้องแมงผักหมมาซั่นอ้าวเฮ็ดจะได้เฮาจังสิจัดการมาได้เบิ่งมันมาเมียนผักกัน ผมใหญ่ยายแก้วจนเบิดนี่เอานี่ ยายแก้วทำความสะอาดรอบบ้านเนาะ มาเจอแมงผักหมพอดี นะครับกำลังระบาด ดีแต่ไม่ไปกินผักเฮาไม่กินผักหมแทน
เนี่ยผักของเบิดมันสิไปกินผักก่อน
ยายแก้วทำความสะอาดรอบบ้านยุ่งกระหลายธนาฝนมา
ยุ่งหลายพี่น้อง
เจ้านั้นจะได้กางมุ้งกินเขาเลยยายแก้วว่า กางมุ้งแล้วก็ยกผ้าเข่าเข้าไปในมุ้งว่าซั่น ยังวกฮ้อนบ่
มันใกล้ป่าเนาะบ้านยายแก้วอยู่นอกทง ใกล้ป่ายางพร้อม
ยายแก้วทำความสะอาดรอบบ้านเจ้าน้อยน้องพี่น้องเนาะนะครับ
ใกล้อันห้วยพร้อม
ว่างๆตกงานเลยเด้บ่มีหยังเฮ็ดบ่นี่
ใกล้ห้วยใกล้อันนี้พร้อม
โอ้แมงผักหม มันสิปงยอดไหมบ่ล่ะมันสิบ่กินอยู่เรื่อยบ่เฮาสิหาหยังมากำจัดมันนี่
โอ้เดี๋ยวมันก็หนีมันบ่ได้กินมันก็หนี
บ่เบิดผักหมแล้วมันหนีบ่ เกิดบ่หนีเด้กินอันอื่นไปแทนเด้ เลยใส่หมักสุโบเฮาบ่เฮ็ดจังได๋นี่
มันกินรถ
ครับบ่ย่านเผ็ดเนาะสุโบมันหึ่นเด้ กิจวัตรของยายแก้วเนาะเสียหญ้ารอบบ้านว่าซั่น หกยุ่งหลาย หน้าฝนแล้วแต่ว่าฝนบ่มาจักเทื่อ มื้อเช้านี่ตั้งเข้าบึ้มบั่มบึ้มบั่ม
ยายแก้วบ่ฮดสวนยุบตื้อสวยพุ่น
ยายแก้วว่าโอ้ยฝนตกบ่หดดอกผักว่าซั่นว่ายุบไว้ช่วยแล้วฝนหนี <laughs> บ่มีจักเม็ดมื้อเช้านี่ ก็สิกลับไปหดปแดดแล้วบัดนี้ ป้ายายแก้ว สมุนไพรเจ้าบ่ได้อ้อมเฮือนอยู่นี่ เอ้ายังมาลงมาปกฮะนี่ สะอ่อนแต่แมงผักหมแหละมันบ่ขัวกินได้ขึ้น แมงจีนูนเนาะ พูดอ่ะ พูดอ่ะ
พูนกำจุยห้วยอยู่สิกินเบิดแล้ว
แม่นเบิดพู้นซอยเบิดเลย โอ้ตัวนี้คือใหญ่แท้
โอ้ยตะกี้ใบมันละงามแสดงมันแซ่บเด่น ใบบะเขือก็จนเหี่ยนเบิด
เอากินห้อมมะเขือพุ่นบ่
กินพุ่นไปเบิ่งนำแม่พุ่น ใบบะเขือขึ้น
บ่ไปดอกแดด อ่ะ ปิดคลิปซะ
สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะยายแก้วขอบคุณค่ะ
แห้งดำไปแห้งถอยเข้าไปมองมืดโอ้ย ว่าข่อยคือดำเนี่ยเพราะว่า
<laughs> ฝากกดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ